ทิมพิธาเป็นลูกชายคนโตของพงษ์ศักดิ์ ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มีเราไม่มีลุง มีเราไม่มีลุง
I personally met him. I think it's the first day that he
ให้การต้อนรับพวกเรา พรรค ก้าวไกล
went to the headquarters of Future Forward Party to apply for party list. He was such a charming, chilly looking guy.
คุณพิธาก็เป็นผู้นำของพรรคก้าวไกลนะครับ ที่มีความเข้าใจเรื่องอุดมการณ์และนโยบายของพรรคตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ไปถึงก้าวไกลเป็นอย่างดีครับ
เย็นนี้4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ เรามีปราศรัยใหญ่ที่สามย่านมิตรทาวน์สามย่านมิตรทาวน์เจอกับผมธนาธรสุริยบุตร
จนถึงขณะนี้กระแสพรรคก้าวไกลแรงไม่หยุด ที่ส่วนหนึ่งเกิดจากการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องของสมาชิกและหัวหน้าพรรคพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ผมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับแคนดิเดตนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย วันนี้มาหาเสียงให้กับเบอร์ 11 ครับ น้องชาย
วันนี้เป็นวันที่พรรคก้าวไกลลงพื้นที่หาเสียงในกรุงเทพย่านสุขุมวิท
ที่รักของผมนะครับ โตโต้ ธีรรัตน์จงเทพนะครับตัวแทนของเรา การเลือกตั้งวัน
95 ตลาดบางจากและตลาดสดบางนา
ฝาก ครับ
ก่อนที่จะมีการปราศรัยใหญ่สามย่านมิตรทาวน์ที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสที่พุ่งแรงจนหลายคนเฝ้าจับตามอง สมาชิกพรรคก้าวไกลส่วนใหญ่เป็นคนธรรมดาที่สนใจงานขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศ แต่มีต้นทุนการหาเสียงไม่มากนัก
I studied politics in America, a product of American education, both inside the classroom and outside of the classroom. I was there. So Bernie Sanders was an inspiration. $15 donation on average. That's very much the same as what we get here in Thailand as well. A lot of people donated for our campaign financing through their tax returns. 164 is our digits, and that the average donation is about $15. And that's how we bring about change in the sense that we owe no one nothing, except for the people who donated. And that's already an obligation for us to speak on their behalf and pass progressive laws.
ผมบอกว่าสร้างพรรคการเมืองขึ้นมา ต้องเริ่มจากความฝัน ว่าอยากพาประเทศไทยไป
ก่อนที่พรรคก้าวไกลจะมีกระแสพุ่งแรงมาจนถึงขณะนี้
ดีขึ้นเลย
เส้นทางของพวกเขาไม่ได้ราบเรียบค่ะ
เลือกใครไป
เพราะอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ภายใน15วัน
ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าไม่ยื่นเขาถือว่า ใจ ขาด
จากคดีถือครองหุ้นบริษัทสื่อ
เรืองกิจ
รับทราบคำสั่งและขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะมีการวินิจฉัยสส
การถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองของศาลครั้งนั้นทำให้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจู
พรรคอนาคตใหม่ สภาผ แทนราษฎร
ต้องส่งไม้ต่อให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์
กล่าวอะไรกับประชาชน
เข้ามาสานงานต่อกลายเป็นจุดกำเนิดของพรรคก้าวไกลในปัจจุบัน
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสภาผู้แทนราษฎร ผมขอเชิญคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มากล่าวอะไรกับพวกเราในฐานะตัวแทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคอนาคตใหม่
แล้วอะไรทำให้พิธาถูกไว้วางใจจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและปิยบุตรแสงกนกกุลให้มาเป็นหัวหน้าพรรคก้าว
ที่ยังอยู่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ไกล
He was such a sharp, charming, chilly looking guy, and you see something in him that is very political. I don't know, not a leader, but very. This is a very politician-like guy. At that time, I met him, and yes, after many years, he has proven to be a very good, well-articulated politician.
กับประชาชนอย่างนี้เอาครับ
อ๋อก็ตอนนั้นเกิดขึ้น หลังจากที่อนาคตใหม่ถูกยุบนะครับคุณพิธาก็เดิมเขาไม่ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลแต่ว่ามันก็เกิดการพูดคุยกันภาย
อย่างนี้เอาครับ ทุกท่านครับ
ในคนทำงานภายในสสที่มีอยู่ว่า
อีก 20 กว่าวัน
สสที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ถูกตัดสิทธิ์เนี่ย
จะถึง การเลือกตั้งแล้ว
มีใครบ้างที่จะมีศักยภาพมีความสามารถเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำคนใหม่ของพรรคก้าวไกลนะครับคุณพิธาก็เลือกมา
พวกเราขอพลังจากทุกท่าน ผลักดัน
ต้องบอกว่าการรับไม้ต่อของทิมพิธาในฐานะผู้นำพรรคก้าวไกลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เพราะต้องรับผิดชอบและสานต่อความตั้งใจของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบพรรคลงไป
เอาไหมเอาอะไรไหม
ทิมพิธาเป็นลูกชายคนโตของพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ช่วงวัยรุ่นเขาไปเรียนมัธยมที่นิวซีแลนด์และกลับมาเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในคณะบริหารธุรกิจการเงินการธนาคารภาคภาษาอังกฤษ ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้ทุนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปเรียนต่อที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา ต่อมาคุณทิมยังได้เรียนต่อปริญญาโทการเมืองการปกครองสาขาการบริหารภาครัฐที่ John F. Kennedy School of Government มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ควบคู่กับปริญญาโทการบริหารธุรกิจสโลนสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT อีกด้วย
So do you have any moments that you want to talk about while on the campaign trail with Tim Pita? Like
I want to share a very cute moment when he rehearsed one of the big stage, the event of the party, and Pipim, his daughter, was with him, and he was very desperate at that time because it was late at night. But I forced him to To go there to rehearse because the event was like the next day. So it was very late at night, and he didn't know what to do with his daughter because it's her bedtime, and actually he should have been in bed with his daughter with like some kind of fairy tale, something like that.
Story time.
But he was on the stage, and I forced him to do that.
<laughs> Yes.
So Pipim was there. That was what I saw in him, in Khun Pita. It was like what he said. He can give up everything in his life except one, that's his daughter.
เมื่อกลับมาที่ไทยเขาได้รับสานต่อธุรกิจครอบครัวจนพลิกฟื้นชีวิตและช่วยปลดหนี้ให้กับธุรกิจจนประสบความสำเร็จ ทิมพิธาเคยเป็นอดีตผู้บริหารกรรมการผู้จัดการ บริษัท CEO Agri-Food จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตผลทางการเกษตร เช่นน้ำมันรำข้าว และรำข้าวสกัดไขมันที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย และติดอันดับ 5 ของโลก นอกจากนั้นเขายังทำงานเป็นข้าราชการที่กระทรวงพาณิชย์ และเป็น Executive Director ของบริษัท Grab Taxi ประเทศไทยจำกัดอีกด้วย
สำหรับผมแล้วที่ดินคือคอขวดของปัญหาเกษตรกรรมเกือบทั้งหมด
ความโดดเด่นของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เริ่มฉายแววให้เห็นในการอภิปรายครั้งแรกในรัฐสภา
ที่ดินคือชีวิต ที่ดินคือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ที่ดินคือกระดุมเม็ดแรก
โดยนำเสนอนโยบายด้านการเกษตรกระดุม 5เม็ด
ที่ถ้าเราติดให้ถูกต้องปัญหาที่เหลือจะแก้ได้ง่ายมาก
ที่แม้แต่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดายังออกปากชื่นชมว่าเป็นความคิดที่
ถ้าจะเปลี่ยนแปลง ก็ได้นะครับแต่รัฐบาลต้องรับไปพิจารณา
การประกันราคา
สร้างสรรค์
เมื่อท่านเอาปัญหาจากกระดุมทั้ง3กระดุมนี้มารวมกันก็หมายความว่าพี่น้องเกษตรกรไทยมีต้นทุนที่สูงและมีราคาที่ต่ำก็หมายความว่าเขาไม่สามารถที่จะ เก็บออมได้ด้วยตัวเอง
I think it was 4 years ago
ไม่สามารถที่จะ
when he first entered into our party, Future Forward, our former party, and we discussed about agricultural policy. He's supposed to be the speaker of agricultural policy, and I am the policy director of Future Forward Party. I could feel that he has a knowledge, he has a very good analytical skill at that time, and I think he's gonna be a good MP at that time, 4 years ago. That was our first met.
Yep, so I think Tim Pita has the qualities to be a leader that can act as a bridge, is that he can be a bridge between Thailand and the rest of the world. We know that many issues that we are facing in Thailand that's affecting the Thai population, whether it's the PM 2.5, the air pollution, cannot be solved by Thailand alone. We need international and regional collaboration to solve this issue. So having a leader who can connect between Thailand and the rest of the world will be even more important than before. So in summary, I think Kun Pita will be a good bridge between political and economic issues, a good bridge between different generations, and a good bridge between Thailand and the rest of the world.
ตั้งแต่ได้พบคุณทิมพิธาครั้งแรกและได้มีการติดตามลงพื้นที่หาเสียงไปยังหลายพื้นที่ เราได้เห็นถึงการทำงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณทิมพิธา ไม่ว่าจะเป็นกับสื่อต่างประเทศหรือสื่อไทย ทิมพิธาจะมีการตอบคำถามที่ตรงไปตรงมา ชัดเจนและมีเหตุผล รวมถึงการเข้าถึงชุมชน การพบปะผู้คน การพูดคุยกับชาวบ้านหรือคนทำงานก็เป็นกันเอง และเข้าใจรับฟังปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ท่ามกลางอากาศร้อนระอุของเดือนเมษา ทิมพิธาและทีมยังคงความพยายามการลงพื้นที่ไปทุกสารทิศทั่วไทย อย่างต่อเนื่องในโค้งสุดท้าย เชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้น่าจะทำให้หลายๆคนที่ตั้งใจเลือกพรรคก้าวไกลนั้นรู้สึกอบอุ่นใจกันอย่างมาก และพร้อมที่จะอ้าแขนรับนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย พิธาลิ้มเจริญรัตน์
Why should people vote for you to become prime minister?
To bring about change, the next prime ministerial candidate has to be contemporary and has the ability to find new consensus in the new normal of this country. The ability to be able to understand both the public needs and the private sector, which I had experiences, and I went through a lot of work experience and education to be public-private partnership in going forward. It's the ability to become international as well as local, as well as understanding what's going on, the inequality that's going on in the local level, and how do you bring about technology from the international perspective, technology for equality to fix that. And also at my age, at 42, obviously I'm not trying to use age as an advantage when it comes to competing in an election, but at my age, at 42, I understand people who come before me and the people after me. So because of that three layers, that three pillars, I feel like I'm capable and willing and able to be the prime minister of this country.
การเลือกตั้งครั้งนี้คือเรื่องของพวกเราที่อยู่ทุกคนที่นี่ พวกผมแกนนำพรรคก้าวไกลทุกคน ผมรับประกันท่านได้ เหมือนอย่างที่ผมรับประกันกับทุกคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่ ชัยชนะของพรรคก้าวไกล จะเป็นชัยชนะที่สูงสุดของพี่น้องประชาชนทุกคน